สวัสดีค่ะ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะประจำวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยค่ะซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมดำเนินรายการนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ สงครามกาซาจ่อครบหนึ่งปีเนทันยาฮูลั่นเดินหน้าต่อสู้กับฮามาส รัสเซียอ้างยึดเมืองยูเครนได้อีกแห่งส่วนโรมาเนียโวยมอสโกรุกล้ำน่านฟ้า แม่มือยิงกราดสี่ศพโรงเรียนมัธยมจอร์เจียเผยโทรแจ้งก่อน โทรแจ้งเหตุก่อนลูกลงมือ ส่วนเสริมข่าววันนี้วิเคราะห์มุมมอง ทรัมป์ แฮร์ริสกับอนาคตที่แตกต่างของยูเครน นักวิทยาศาสตร์คาดช้างมีชื่อเฉพาะไม่ต่างจากคนและส่งท้ายวันนี้น้องหมาเฉิดฉายบนรันเวย์ก่อนนิวยอร์กแฟชั่นวีครอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ในตะวันออกกลางเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวที่ขยับไปถึงจอร์แดนแล้วนะคะคุณทรงพจน์
ครับ ใช่ครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับประกาศกร้าว จะเดินหน้าทำสงครามกับฮามาสต่อไปนะครับ ระหว่างที่สงครามกำลังจะเข้าสู่เดือนที่ สิบสอง หรือว่าจะครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ผู้นำอิสราเอลกล่าวในการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลรายสัปดาห์ ประณามเหตุรุนแรงล่าสุดที่มือปืนสังหารชาวอิสราเอล สาม คน ซึ่งทั้งหมดอายุประมาณ ห้าสิบ ปีนะครับ บริเวณสะพานเอเลนบีบริดจ์ที่เชื่อมต่อเขตเวสต์แบงก์กับประเทศจอร์แดน ก่อนที่กองกำลังความมั่นคงอิสราเอลได้ยิงตอบโต้และสังหารผู้ก่อเหตุ ขณะที่จอร์แดนสั่งปิดสะพานที่เกิดเหตุ ซึ่งรู้จักกันในชื่อสะพานคิงฮุสเซน ที่ชาวอิสราเอลปาเลสไตน์และนักท่องเที่ยวต่างชาติใช้สัญจร อีกทั้งได้เร่งสืบสวนหาสาเหตุ ตามรายงานของสื่อรัฐบาลจอร์แดน เพทรานิวส์เอเจนซี่นะครับ อีกด้านหนึ่งที่กาซา การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลฆ่าชีวิต ห้า รายนะครับ โดย สอง คนในนั้นเป็นผู้หญิง อีก สอง คนเป็นเด็ก และมีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอาวุโสอีกหนึ่งรายเสียชีวิต แต่ยังไม่มีความเห็นใดๆจากกองทัพอิสราเอลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับ ในช่วงไม่กี่วันมานี้มีการเดินขบวนประท้วงเนทันยาฮูในเรื่องการจัดการภาวะสงครามที่ผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด เดือน ความล้มเหลวของเขาในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์คือฮามาสและพาตัวประกันที่เหลือราวหนึ่งร้อยชีวิตกลับบ้านนะครับแต่เนทันยาฮูกลับกล่าวต่อผู้นำระดับสูงของอิสราเอลว่าประชาชนส่วนใหญ่ของอิสราเอลรู้ว่าเรามุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการบรรลุเป้าหมายของสงครามนั่นคือการกำจัดฮามาสให้สิ้นซากพาตัวประกันทั้งหมดกลับบ้านและทำให้แน่ใจว่ากาซาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลได้อีกนะครับ สงครามอิสราเอลฮามาสรอบล่าสุดปะทุขึ้นจากการที่ฮามาสโจมตีอิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อเจ็ดตุลาคมปีที่แล้วสังหารผู้คน หนึ่งพันสองร้อย คนจับตัวประกัน สองร้อยห้าสิบ คน แล้วก็ทางอิสราเอลก็โจมตีตอบโต้กลุ่มฮามาสในกาซานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า สี่หมื่น คนครับคุณนิติการ
ค่ะขยับกลับมาที่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะก็มีความเคลื่อนไหวอีกเช่นกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางโรมาเนียค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกนาโตออกมาระบุค่ะว่ารัสเซียรุกล้ำน่านฟ้านะคะขณะที่รัฐบาลมอสโกเผยเมื่อวันอาทิตย์ด้วยค่ะว่าได้เข้ายึดเมืองที่มีความสำคัญในการรุกคืบมายังเขตยุทธศาสตร์โปครอฟส์ทางตะวันออกของยูเครนได้สำเร็จแล้วค่ะ โดยปัจจุบันกองทัพรัสเซียนะคะเข้าควบคุมพื้นที่ราวหนึ่งในห้าของยูเครนนับตั้งแต่ส่งทหารเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง และรุกคืบพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนมาโดยตลอดนะคะในความความพยายามที่จะยึดยึดแคว้นดอนบาสทั้งหมดให้จงได้ซึ่งตอนนี้รัสเซียครอบครองพื้นที่ดังกล่าวไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคว้นแล้วนะคะกระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยว่ากองทัพของตนเข้ายึดเมืองโนโวโรดิฟกาศูนย์กลางคมนาคมทางบกของกองทัพยูเครนในพื้นที่ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรราว หนึ่งหมื่นสี่พัน คนก่อนที่สงครามจะปะทุขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว ทางกองทัพยูเครนเผยในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ด้วยค่ะว่าสถานการณ์ในเขตโปครอฟส์ตึงเครียดและมีการต่อสู้อย่างดุเดือดเกิดขึ้นในหลายเมืองรวมถึงที่เมืองโนโวโรดิฟกาด้วย ขณะที่รอยเตอร์เองไม่สามารถยืนยันรายงานการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายได้ค่ะเนื่องจากข้อจำกัดในการรายงานข่าวสารในสงคราม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้กล่าวว่าการบุกยึดแคว้นเคิร์สของยูเครนนั้นล้มเหลวในการหยุดยั้งการรุกคืบของกองทัพรัสเซียทางตะวันออกของยูเครนและทำให้กองทัพกรุงเคียฟอ่อนแอบริเวณแนวหน้าการต่อสู้กับกองทัพมอสโกค่ะแต่ผู้บัญชาการทหารของยูเครนกลับเผยว่าการรุกคืบแคว้นเคิร์สของยูเครนนั้นได้ผลและรัสเซียไม่ได้มีความก้าวหน้าใดๆในการโจมตีเขตโปครอฟส์ในช่วงหกวันมานี้โดยเป้าหมายหนึ่งของยูเครนคือการให้รัสเซียปรับทัพออกจากพื้นที่สู้รบอื่นๆซึ่งรวมถึงโปครอฟส์และคูราคอฟทว่ารัสเซียได้เพิ่มกำลังทหารเข้าไปทั้งที่แคว้นเคิร์สและที่แนวหน้าในเขตโปครอฟส์ด้วยเช่นกันนะคะ อีกด้านหนึ่งโรมาเนียค่ะที่เป็นประเทศสมาชิกนาโตเผยในวันอาทิตย์ค่ะว่าโดรนรัสเซียได้รุกล้ำน่านฟ้าของประเทศในการโจมตีช่วงค่ำคืนกับยูเครนและเรียกร้องให้รัฐบาลมอสโกยุติการกระทำที่โรมาเนียระบุว่าเป็นการยกระดับความขัดแย้งนะคะ ทางกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติโรมาเนียระบุว่าเหตุการณ์รุกล้ำน่านฟ้าครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างที่รัสเซียโจมตีเป้าหมายโครงสร้างพื้นฐานและท่าเรือพลเรือนบริเวณแม่น้ำดานูบในยูเครนโรมาเนียส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก ลาดตระเวนน่านฟ้าแจ้งให้สมาชิกนาโต้รับทราบส่งคำเตือนผ่านข้อความสั้นให้กับประชาชนในพื้นที่เพรีพราวารับทราบรวมทั้งเปิดการสืบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วนะคะที่ผ่านมาโรมาเนียออกโรงประณามการส่งทหารรุกรานยูเครนของรัสเซียว่าไร้เหตุผลและขัดต่อระเบียบกฎหมายระหว่างประเทศค่ะสำหรับสถานการณ์สู้รบในพื้นที่อื่นๆของสงครามรัสเซียยูเครนในวันอาทิตย์ค่ะมีการโจมตีทางอากาศในซูมีฆ่าชีวิตสองรายและบาดเจ็บสี่คนมีการโจมตีของรัสเซียที่คาคีฟฆ่าชีวิตหญิงชราอีกสองรายหญิงสามรายเสียชีวิตในดอนเนสขณะที่กองทัพยูเครนได้เผยว่ายิงขีปนาวุธร่อนสี่ลูกของรัสเซียและสกัดโดรนชาเฮดได้อีกยี่สิบสามลำนะคะและไม่มีขีปนาวุธลูกใดที่เข้าโจมตีเป้าหมายได้ในวันอาทิตย์ค่ะคุณทรงพจน์คะ
ครับ
เกี่ยวเนื่องกับวิกฤตรัสเซียยูเครนนะคะตอนนี้ยูเครนเองกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนนะคะภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของอเมริกาค่ะหลังการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้เพราะว่าผู้สมัครทั้งสองคนคือรองประธานาธิบดีคัมลาแฮร์ริสและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่างมีข้อเสนอที่แตกต่างกันในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับสงครามในยูเครนนะคะซึ่งวันนี้คุณทรงพจน์ได้เรียบเรียงรายงานจากผู้สื่อข่าวแอนนิต้าพาวเวลมาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับคุณนิติการนักวิเคราะห์เชื่อนะครับว่าประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กำลังหาแนวทางรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งนะครับ
Є, мабуть, така превалююча думка про те, що прихід Трампа знову в Білий дім
ครับโอเล็กไซเมลนิก
не найкращий,
นักวิเคราะห์
м'яко скажемо так, сценарій для України.
จากโครงการความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศศูนย์วิจัยลาซัมคอฟกล่าวว่า มีความเชื่อกันว่าหากทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งในทำเนียบขาวอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีนักสำหรับยูเครนแต่ก็มีความเห็นในเชิงระมัดระวังเช่นกันว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปเสียหมดนะครับทรัมป์กล่าวไว้ว่าเขาจะสามารถยุติสงครามยูเครนได้ตั้งแต่วันแรกๆที่เข้ารับตำแหน่งขณะที่ เจ ดี แวนซ์ ผู้ลงสมัครคู่กับทรัมป์ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีเคยบอกว่าเขาไม่สนใจยูเครนมากนัก ทางด้านรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเคยพบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้มาแล้วนะครับและก็เคยเข้าร่วมการประชุมสุดยอดด้านความมั่นคงกับยุโรปในประเด็นที่เกี่ยวกับยูเครนมาแล้วเช่นกัน ในการกล่าวปราศัยที่การประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตเมื่อเดือนที่แล้วนะครับคามาลาแฮร์ริสพยายามสร้างความแตกต่างกับทรัมป์ในเรื่องสงครามยูเครน โดยกล่าวว่าทรัมป์สนับสนุนให้ปูตินรุกรานพันธมิตรของเรา ด้วยการกล่าวว่ารัสเซียสามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการ ส่วนตัวเธอเองนั้นได้พบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ห้า วันก่อนที่รัสเซียจะส่งกำลังทหารรุกรานยูเครน เพื่อเตือนเขาเรื่องแผนของรัสเซียครับ
I helped mobilize a global response over fifty countries to defend against Putin's aggression.
ครับ แฮร์ริสกล่าวด้วยว่าเธอช่วยรณรงค์ให้เกิดการตอบสนองจากมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเพื่อป้องกันความก้าวร้าวของปูติน และหากได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเธอจะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งเคียงข้างยูเครน และชาติพันธมิตรองค์การนาโต้นะครับ ทางด้านนักวิเคราะห์เชื่อว่านโยบายของแฮร์ริสที่มีต่อยูเครนจะไม่แตกต่างจากการสนับสนุนของรัฐบาลโจไบเดนที่ให้กับยูเครนตลอดช่วงที่ผ่านมา และเสริมว่าการประกาศนโยบายต่างประเทศของทรัมป์อย่างกว้างๆในช่วงที่ผ่านมานั้นยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจน เช่นการที่ทรัมป์รับปากว่าจะยุติสงครามยูเครนให้ได้ในหนึ่งวัน แอนดรูว์เพนอาจารย์ด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงที่มหาวิทยาลัยแห่งลอนดอนกล่าวว่ายังไม่ชัดเจนนะครับว่าทรัมป์จะทำเช่นนั้นได้อย่างไรครับ
Um, the fear, of course, is that he'll do it by simply abandoning Ukraine, cutting off funds and, and pressuring Zelensky uh, into negotiations at a time when
แอนด รูว์เพนกล่าวว่าแน่นอนสิ่งที่
Putin would enjoy all of the bargaining leverage.
หวาดกลัวกันก็คือทรัมป์จะใช้วิธีทอดทิ้งยูเครน หยุดส่งความช่วยเหลือและกดดันให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เข้าสู่การเจรจาในตอนที่ปูตินถือไพ่เหนือกว่านะครับอย่างไรก็ตามนักวิชาการผู้นี้เชื่อว่าสถานการณ์ในสมรภูมิขณะนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วหลังจากที่ยูเครนตัดสินใจโจมตีข้ามพรมแดนเข้าไปในรัสเซียและยึดครองพื้นที่บางส่วนของรัสเซียไว้ จอห์น เอิร์ฟส์อดีตทูตสหรัฐประจำยูเครนระบุในบทความที่ตีพิมพ์ใน Atlantic Council เมื่อปลายเดือนที่แล้วว่าการโจมตีของยูเครนในรัสเซียได้สร้างกำลังใจและความฮึกเหิมให้กับประชาชนและบรรดาผู้นำยูเครนนะครับ พวกเขามองว่าการยึดครองพื้นที่กว่า สี่ร้อยหกสิบ ตารางไมล์ในดินแดนรัสเซียและการจับกุมทหารรัสเซียหลายร้อยคนคือชัยชนะที่ชัดเจนซึ่งเปลี่ยนแปลงการเจรจาระหว่างประเทศจากที่มุ่งเน้นในการเจรจาสันติภาพหรือการหยุดยิงตามเงื่อนไขของรัสเซียพวกเขาเริ่มตระหนักแล้วว่าข้อเสนอหยุดยิงที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเสนอนั้นมีความน่าดึงดูดใจน้อยลงต่อรัฐบาลรัสเซีย ในขณะที่นักวิเคราะห์ต่างเชื่อว่ายูเครนจะใช้ดินแดนส่วนที่ยึดไว้ได้ในรัสเซียนั้นเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับรัสเซียอาจารย์แอนดรูว์เพนจากมหาวิทยาลัยแห่งลอนดอนชี้ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนอาจยื่นมือเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ในช่วงเวลาสำคัญได้เช่นกันครับ
I wouldn't be expecting any shift in the U S position vis-a-vis Ukraine's uh, military operations before November, but I would be watching
ครับ นักวิชาการผู้นี้กล่าวว่า
between November and January, whatever the outcome,
คาดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจุดยืน ด้านการทหารของสหรัฐ
uh, to see if there is a, a little bit more leash to, to give.
ต่อยูเครนใน ช่วงก่อนการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายน แต่จะจับตามองช่วงเวลาระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมเมื่อประธานาธิบดีคนใหม่เข้ารับตำแหน่งนะครับว่าจะมีการเพิ่มความช่วยเหลือต่อยูเครนหรือไม่ ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับส่วนอดีตทูตจอห์นเอิร์ฟส์มองคล้ายกันว่าประธานาธิบดีไบเดนอาจตัดสินใจในช่วงเวลาเดือนท้ายๆของวาระการดำรงตำแหน่งของเขานะครับเพื่อทำความตกลงกับบรรดาผู้นำพรรครีพับลิกันในรัฐสภาให้ผ่านกฎหมายฉบับสุดท้ายที่จะช่วยเหลือยูเครนเช่นกันครับคุณนิติการ
ค่ะเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะแล้วคุณทรงพจน์ก็หยิบยกขึ้นมาเล่าให้ฟังในมิติของเอ่อยูเครนนะคะที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่า
ครับ อืม
คงนโยบายเดิมเอาไว้นะคะในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสหรัฐที่น่าจับตาและที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมในวันพุธที่สิบเอ็ดกันยายนตามเวลาประเทศไทยนะคะติดตามการถ่ายทอดสดค่ะและการรายงานบรรยากาศการดีเบตนัดแรกนะคะ
ครับ
ระหว่างประธานอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะและรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสซึ่งอาจจะเป็นดีเบตนัดแรกและดีเบตนัดเดียวของทั้งสองคนก็ได้นะคะในช่วงที่การเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะโดยติดตามการออกอากาศนะคะในช่วงข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันนะคะเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาและในการดีเบตสดๆนะคะเราเริ่มกันเวลา แปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยของวันพุธที่สิบเอ็ดกันยายนนะคะก็สามารถติดตามกันได้ทั้งทาง Facebook นะคะทาง YouTube และทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ค่ะ ไปดูสภาพอากาศในฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็รายงานเรื่องของพายุรุนแรงจากญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ก็ไปที่เวียดนามกันบ้างเพราะว่าไต้ฝุ่นยางินะคะซึ่งถือเป็นพายุรุนแรงที่สุดในเอเชียปีนี้ลดระดับความรุนแรงลงเป็น
ครับ อืม
depression นะคะเมื่อวันอาทิตย์หลังจากที่สร้างความเสียหายให้กับโรงงานและระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการส่งออกและทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด รายในเวียดนามนะคะโดยสำนักอุตุนิยมวิทยาเวียดนามออกคำเตือนเรื่องการลดระดับความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นลูกนี้เมื่อวันอาทิตย์ค่ะแต่ก็ยังคงเตือนนะคะว่ามีความเสี่ยงในน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มจากพายุอยู่และระหว่างที่พายุกำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกของประเทศในเวลานี้ค่ะ เมื่อวันเสาร์ไต้ฝุ่นยางิสร้างความเสียหายกับระบบโทรคมนาคมและระบบไฟฟ้าในกรุงฮานอยเกิดน้ำท่วมรุนแรงและทำลายบ้านเรือนนับพันหลังนะคะและทางนิคมอุตสาหกรรมในเมืองชายฝั่งเวียดนามยังคงปิดทำการต่อไปในวันอาทิตย์ค่ะ มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด รายบาดเจ็บ สองร้ อยยี่สิบเก้า คนนะคะ ตามการเปิดเผยของรัฐบาลเวียดนามนะคะ ซึ่งเป็นการประเมินตัวเลขออกมา หลังจากที่ไต้ฝุ่นลูกนี้ฆ่าชีวิต สี่ รายในจีนและ ยี่สิบ รายในฟิลิปปินส์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ คุณทรงพจน์คะ
ครับที่ เอเชียมีภัยธรรมชาติมีไต้ฝุ่นแต่ในสหรัฐมีเรื่องของการกราดยิงต่อเนื่องเลยนะฮะรวมทั้งล่าสุดด้วยนะครับทางการรัฐเคนตักกี้พลิกแผ่นดินทางตะวันตกตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐนะครับเพื่อตามล่าชายต้องสงสัยก่อเหตุยิงบนทางหลวงที่การจราจรพลุกพล่านเมื่อวันเสาร์ทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยห้ารายนะครับผู้ต้องสงสัยก่อเหตุบนถนนเชื่อมระหว่างรัฐ
ค่ะ ค่ะ
Interstate เจ็ดสิบห้า ทราบชื่อคือโจเซฟ เอ คาสวัย สามสิบสอง ปีนะครับมาจากเมืองวูดบายเมืองเล็กๆที่ห่างออกไปราว สามสิบสอง กิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุทางการพบรถยนต์อเนกประสงค์ของเขาจอดบนไหล่ทางใกล้กับจุดเกิดเหตุก่อนจะพบปืนกึ่งอัตโนมัติที่ทางการเชื่อว่าใช้เป็นอาวุธก่อเหตุเมื่อวันเสาร์นะครับอ้างอิงจากโฆษกสำนักงานเชอริฟลอเรลเคาน์ตี้ การตามล่าตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้เน้นในพื้นที่ป่าห่างไกลทางตอนเหนือของชุมชนลอนดอนรัฐเคนตักกี้ซึ่งมีประชากรราว แปดพัน คน และก็ทำพยายามแข่งกับเวลาให้ทันก่อนพลบค่ำในวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ เหตุยิงครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ห้าโมงสามสิบ นาทีของวันเสาร์ก็คือตอนเย็นนะฮะเย็นวันเสาร์ที่มีรายงานเสียงปืนหลายครั้งบริเวณ Interstate เจ็ดสิบห้า ก่อนที่ตำรวจจะรุดไปถึงแล้วก็พบรถหลายคันจอดอยู่ข้างทาง ทางออกหมายเลข สี่สิบเก้า ของถนนนี้โดยมี ห้า รายถูกยิงและมีอาการทรงตัวมีบางคนที่บาดเจ็บสาหัสนะครับหนึ่งในนั้นถูกยิงเข้าที่ใบหน้านอกจากนี้ยังมีอีกสองรายบาดเจ็บจากเหตุรถชนที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุยิงครั้งนี้ด้วยทางการ Laurel County เผยภาพของเขาส์และระบุเป็นบุคคลที่มีอาวุธและเป็นอันตรายพร้อมเตือนประชาชนไม่ให้เข้าหาหากพบเห็นนะครับเชื่อว่าเขาก่อเหตุเพียงลำพังและไม่คิดว่าการซุ่มยิงของเขาเกิดจากเหตุบันดาลโทสะระหว่างขับรถดูเหมือนเป็นการก่อเหตุรุนแรงที่ไม่เกิดขึ้นแบบจำเพาะเจาะจงหรือมีเป้าหมายชัดเจนนะครับคุณนิติการ
ค่ะอีกหนึ่งเหตุสะเทือนขวัญซึ่งไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นนะคะก็คือเกิดขึ้นในสถานศึกษาอีกแล้วนะคะที่โรงเรียนมัธยมในรัฐจอร์เจียมีความคืบหน้าคดีนี้ค่ะเพราะว่าแม่ของวัยรุ่นวัยสิบสี่ปีที่ก่อเหตุยิงกราดที่โรงเรียนมัธยมรัฐจอร์เจียฆ่าชีวิตสี่รายเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้น
ครับ
โทรศัพท์มาที่โรงเรียนในช่วงเช้าวันเกิดเหตุค่ะพร้อมกับเตือนเกี่ยวกับเหตุฉุกเฉินร้ายแรง
อืม ครับ
อ้างอิงจากหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ค่ะโดยมาซี่เกรย์แม่ของโคลเกรย์วัยสิบสี่ปีผู้ต้องสงสัยก่อเหตุยิงกราดเปิดเผยกับสื่อวอชิงตันโพสต์ว่าตนติดต่อไปยังอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อให้ตามหาลูกชายของเธอโดยด่วนและบันทึกการติดต่อทางโทรศัพท์ที่ญาติของเธอได้มอบให้กับสื่อรายนี้เผยรายละเอียดการโทรไปยังโรงเรียนมัธยมอปาลาชีไฮสคูลเมื่อ เก้านาฬิกาห้าสิบนาที ซึ่งเกิดขึ้นราว สามสิบ นาทีก่อนเหตุยิงกราดจะเกิดขึ้น และได้มีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับปลายสายเป็นเวลา สิบ นาทีด้วยกันนะคะ แม่ของชายรายนี้ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมถึงสิ่งที่ทำให้เธอต้องรีบโทรศัพท์ไปยังโรงเรียนที่เกิดเหตุ แต่เธอบอกว่าได้ให้ข้อมูลกับ Washington Post ในวันเสาร์ว่าเธอได้แจ้งข้อมูลทั้งหมดกับเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายแล้ว และขอแสดงความเสียใจต่อความเจ็บปวดและทรมานที่เหยื่อและครอบครัวต้องเผชิญ ทางเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงเรียนได้เข้าไปยังชั้นเรียนคณิตศาสตร์ของเกรในเช้าวันพุธนะคะ อ้างอิงจากนักเรียนอีกรายในห้องที่เผยกับ Washington Post แต่เกรไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนขณะเกิดเหตุค่ะ โคลเกรนักเรียนชั้นมัธยมปลายซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีสะเทือนขวัญชาวอเมริกันครั้งล่าสุดนี้ถูกฟ้องในข้อหาฆาตกรรมสี่กระทงเมื่อวันศุกร์นะคะ หลังก่อเหตุยิงครูและเด็กเสียชีวิตสี่ราย และทำให้มีผู้บาดเจ็บเก้าคนเมื่อวันพุธ ขณะที่คอลินเกรย์ผู้เป็นพ่อถูกฟ้องในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาหรือไม่ไตร่ตรองไว้ก่อนสี่กระทง รวมทั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาแต่ไม่ได้วางแผนก่อนล่วงหน้าอีกสองกระทง และข้อหากระทำการโหดร้ายทารุณต่อเด็กอีกแปดกระทงเนื่องจากทางอัยการระบุว่าคอลินนั้นเป็นผู้จัดหาอาวุธที่ใช้ในการกราดยิงในครั้งนี้นะคะ ทางสำนักงานสืบสวนจอร์เจียเผยว่าเมื่อปีที่แล้วค่ะเกรถูกเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเรียกให้ข้อมูล หลังโพสต์ข้อความข่มขู่บนโลกออนไลน์ว่าจะก่อเหตุยิงกราด เจ้าหน้าที่ยังได้สอบถามพ่อของผู้ก่อเหตุซึ่งเปิดเผยว่า มีปืนล่าสัตว์ในบ้านแต่ลูกชายไม่สามารถเข้าถึงอาวุธดังกล่าวได้นะคะก่อนที่จะมีการปิดคดีดังกล่าวไปเนื่องจากว่าไม่พบหลักฐานมากพอที่จะระบุว่าเขานั้นเกี่ยวข้องกับการข่มขู่คุกคามที่ว่านี้ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันช่วงหน้ายังมีประเด็นวิทยาศาสตร์และบันเทิงรออยู่ค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
มาอัปเดต ห้า อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะคะ
ครับ
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยดูจะซบเซากับสัปดาห์ Labor Day แต่ว่าอันนี้เข้าใกล้ฮาโลวีนไปทุกที เพราะฉะนั้นหนังผีจะต้องมาแล้วคุณทรงพจน์
อืม แน่นอน
หลังจากที่ปล่อยให้รอคอยมา สามสิบหก ปีนี่คือบางคนนี่โตแบบ <laughs> โตจะมีครอบครัวไปแล้วนะ
นานมากเลยนะ
แต่ว่าเขาก็มีหนังภาคต่อมาจนได้นะคะ ก็คือ Beetlejuice Beetlejuice นะคะ ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับคว้าอันดับหนึ่งหนังทำเงินสหรัฐในสัปดาห์เปิดตัวด้วย โดยผีจอมซนผลงานของทิมเบอร์ตันที่รอมาเกือบสี่ทศวรรษนะคะ ก็ครองบัลลังก์หนังทำเงินสหรัฐด้วยรายได้ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์แรกที่เข้าฉาย ปรากฏว่ากลายเป็นภาพยนตร์ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดอันดับที่สามในปีนี้
อืม
ตามหลังเพียงแค่ Inside Out ทู แล้วก็ Deadpool and Wolverine
โอ้
นะคะและอันดับสองค่ะก็โดนผีปัดเป่าลงมานะคะ
ครับ
Deadpool นั่นเองนะคะ Deadpool and Wolverine ยังอยู่อันดับสองที่รายได้ เจ็ดล้านสองแสนดอลลาร์ในสัปดาห์ที่เจ็ดที่เข้าฉายนะคะ ส่วนอันดับสามค่ะ เรแกน หนังอัตชีวประวัติของอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนได้เดนิสเควสมารับบทประธานาธิบดีคนที่สี่สิบของสหรัฐก็ทำรายได้ต่อในสัปดาห์ที่สองที่ ห้าล้านสองแสนดอลลาร์ ส่วนอันดับสี่ค่ะ Alien Romulus นะคะ งาบรายได้ต่อที่ สามล้านเก้าแสนดอลลาร์ และตามมาติดๆนะคะ คนละแนวเลย It Ends With Us หรือว่าชื่อไทยร่องรอยแห่งรักเรา ทำรายได้แบบเบาๆที่ สามล้านแปดแสนดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ค่ะ ไปที่เรื่องราววิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่า หลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามนะคะว่าเสียงร้องของสัตว์นั้นมีความหมายหรือเปล่า ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์เขาไปชี้ว่าเสียงจากสัตว์โดยเฉพาะเสียงของช้างแอฟริกาเนี่ยเขาเป็นการขานชื่อกัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ด้วย เอาไว้ใช้เรียกกันเองในหมู่ช้างนะคะ ซึ่งคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยมีรายงานเรื่องนี้ของ เอ พี มาถ่ายทอดค่ะ
การวิจัยครั้งใหม่ระบุว่าช้างสวรรณาแอฟริกาเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าไม่กี่สายพันธุ์ที่มีพฤติกรรมตอบสนองต่อเสียงที่เชื่อว่าเป็นการเรียกชื่อเสียงดังกล่าวมีลักษณะคำรามต่ำสามารถได้ยินในระยะไกลทั่วทุ่งสวรรณา นักวิทยาศาสตร์คาดว่าสัตว์ที่มีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนเคยอยู่เป็นกลุ่มครอบครัวเมื่อแยกจากกันและกลับมารวมกันอีกครั้งมีแนวโน้มที่สัตว์จะมีชื่ออันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ยากมากที่สัตว์ป่าจะเรียกระหว่างกันด้วยชื่อเฉพาะ ตามงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Ecology and Evolution ระบุว่าเมื่อช้างสื่อสารโดยใช้เสียงคำรามต่ำที่มีความซับซ้อนจะได้ยินไปทั่วทุ่งสวรรณาท่ามกลางเสียงที่เกิดขึ้นบางครั้งพวกมันก็เรียกชื่อของกันและกัน นักชีววิทยาใช้เทคโนโลยี Machine Learning เพื่อตรวจจับการใช้เสียงเรียกชื่อโดยเทียบเคียงกับคลังเสียงของช้างที่ถูกบันทึกไว้ในเขตอนุรักษ์แห่งชาติซัมบูรูและอุทยานแห่งชาติอัมโบเซลีในประเทศเคนยา จอช วิเทไมเออร์หนึ่งในผู้ร่วมเขียนงานวิจัยกล่าวว่าเรายังไม่สามารถถอดรหัสได้มากนักโครงสร้างการสื่อสารของช้างเป็นเรื่องที่ซับซ้อนถ้าเราเข้าใจได้ว่าพวกมันสื่อสารอะไรกันเราก็จะรู้วิธีคิดของพวกมัน วิเทไมเออร์บอกว่าช้างมีพฤติกรรมที่น่าสนใจอย่างมากอย่างเช่นเมื่อช้างตัวผู้ส่งเสียงทักโขลงช้างตัวเมียช้างตัวเมียส่งเสียงกลับบางครั้งตัวผู้จำนวนมากก็จะเข้าล้อมและเดินตามแต่ในบางกรณีช้างตัวเมียส่งเสียงตอบกลับในลักษณะเดียวกันแต่มีตัวผู้เพียงตัวเดียวที่เดินเข้าหาซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกมันมีความตั้งใจต้องการจะสื่อสารกับตัวไหน จากการวิเคราะห์เฉพาะข้อมูลเสียงด้วยแบบจำลองคอมพิวเตอร์สามารถคาดเดาได้ว่ามีช้างตัวไหนถูกกล่าวถึงคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาที่ทำการทดสอบซึ่งเชื่อว่ามีชื่อของพวกมันรวมอยู่ด้วย ไมเคิลพาโดหัวหน้างานวิจัยและเป็นนักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลระบุว่า
People appreciate
เช่นเดียวกับมนุษย์ช้างจะใช้ชื่อแต่อาจจะไม่ใช้ชื่อดังกล่าวในการส่งเสียงเรียกเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเราจึงไม่คาดหวังผลแบบ
more things.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงคำรามของช้างมีส่วนที่เป็นคลื่นเสียงความถี่ต่ำเกินกว่าที่มนุษย์จะได้ยินนักวิทยาศาสตร์จึงยังไม่ทราบว่าช่วงเสียงส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับการเรียกชื่อ นอกจากนี้ยังได้ทดสอบเปิดเสียงที่บันทึกไว้ หากชุดเสียงที่เชื่อว่ามีชื่อของช้างอยู่ในนั้น ช้างจะกระพือหูและขยับงวงตอบสนอง แต่หากเปิดเสียงที่ไม่มีชื่อของมัน ช้างก็จะแสดงความเพิกเฉย การวิจัยนี้ใช้เวลานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ดำเนินการโดยองค์กรไม่แสวงผลกำไร ทั้ง Save the Elephants และ Elephant Voices ซึ่งได้เฝ้าติดตามโขลงช้างในประเทศเคนยา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์หวังว่าการศึกษานี้จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงด้านความสัมพันธ์ระหว่างช้างและมนุษย์ในอนาคต ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันค่ะเอาละค่ะมาส่งท้ายกันวันนี้นะคะ เรื่องราวของสัตว์โลกน่ารักกันเหมือนกัน แต่ว่า
อืม
เป็นสัตว์ที่เกี่ยวกับแฟชั่นโดยเฉพาะนิวยอร์กแฟชั่นวีคนะคะที่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าสุนัขในชุด costume เฉิดฉายบนรันเวย์ที่โซนี่ฮอลล์ในมหานครนิวยอร์กนะคะ นี่ถ้าคุณผู้ชมที่ได้ติดตามการออกอากาศสดของเราก็จะเห็นความน่ารักของสุนัขนะคะที่เฉิดฉายบนรันเวย์จริงๆนะคะ เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ในงานแฟชั่นโชว์ Elysian Impact Catwalk for Baby จัดขึ้นเป็นปีที่สองก่อน New York Fashion Week นะคะ โดยสุนัข ยี่สิบเอ็ด ตัวพร้อมกับเจ้าของนะคะ แล้วก็มีนางแบบองค์กรการกุศลเขาก็มาร่วมงานแฟชั่นโชว์พิเศษนี้ เพื่อที่จะระดมทุนสำหรับองค์กรช่วยเหลือสัตว์นะคะ
ครับ
โดย Karen Floyd ซี อี โอ ของ Elysian กล่าวหลังเวทีแฟชั่นโชว์นี้ว่าราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสุนัขที่มาเดินรันเวย์เป็นสัตว์ที่ได้รับการช่วยเหลือมา และมีผู้หญิงบางส่วนพาสุนัขของพวกเธอมาเอง แต่ทั้งหมดนี้ก็คือการส่งเสริมเรื่องการอุปการะสัตว์เลี้ยงทั้งสิ้นนะคะ
อืม ครับ
โดยนางแบบและผู้เข้าร่วมงานจะสวมชุดที่ออกแบบโดยแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็มีแบรนด์แบบ Tommy Hilfiger อย่างนี้เป็นต้นและในงานนี้ยังมีชุดจากดีไซเนอร์ยูเครนฮาลิงกาชูเนวิชค่ะ ที่นำชุดสีเขียวเข้มและขาวให้นางแบบสวมใส่ในงานพร้อมกับสุนัขด้วย เพื่อเป็นตัวแทนขององค์ ของสหรัฐที่ช่วยเหลือเหล่าทหารนะคะ เพื่อที่จะนะคะ เพื่อที่จะย้ำถึง และขอแรงสนับสนุนจากประชาสังคมในเวทีนี้ด้วยนะคะส่วน New York Fashion Week ของจริงนะคะ เริ่มต้นกันไปแล้วตั้งแต่ หก กันยายนจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ ก็เป็นความน่ารักส่งท้ายรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันนะคะ ดูกันเพลินๆค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณทรงพจน์สุภาผลผู้รายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ ก็ระหว่างที่รอเสียงคุณธีรรัตน์มาพูดคุยกันท้ายรายการนะคะ
ใช่
ก็เห็นความน่ารักของน้องสุนัขแล้วก็เอ็นดูนะ
อืม
แต่ก็
คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เอ่อองค์กรที่เอ่อจัดหาสัตว์เลี้ยงให้สำหรับคนที่รับไปดูแลเนี่ยนะฮะพวก
อืม
adoption ต่างๆเนี่ยเขาจะมาเป็นฤดูกาลที่เขาจะเริ่มจัดงานตามเมืองต่างๆเพื่อที่จะเอาหาเจ้าของใหม่ให้กับสัตว์เลี้ยงพวกนี้
ค่ะ อืมนอกจากระดมทุนก็คือเป็นการหาบ้านใหม่ให้น้องๆด้วย
อ่า ใช่ ใช่ฮะเขาก็จะมีการพูดถึงว่าถ้าคุณต้องการสุนัขแมวไปเลี้ยงตอนเนี้ย อ่าวิธีหนึ่ง option หนึ่งที่อาจจะดูก็คือไปดูตามศูนย์ adoption พวกนี้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเอ่อซื้อลูกสุนัขลูกแมวที่เกิดใหม่ซึ่งอันนั้นเนี่ยเอ่อมันก็จะจะอีกแบบหนึ่งก็คือมันจริงๆแล้วเขามีสัตว์ที่ให้
ค่ะ อืม
adopt อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยลองไปดูพวกนี้เป็นการเอ่อช่วยเหลือพวกสัตว์พวกนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นไม่งั้นเขาอาจจะถูกการุณยฆาตได้นะคะ ถ้าเขาถูกทอดทิ้งไป
อืม
ไม่มีใครไป เอ่อ ดูแลเขาใน ในช่วงที่เขาก็จะมีช่วงเวลาของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ส่วนประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้รายงานไปคุณนิติการภาพยนตร์เนี่ยเรื่อง
ค่ะ
Beetlejuice นะฮะสามสิบหกปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ อย่าใช้คำว่าเกิดไม่ทัน
เกิดทัน เกิดทันแต่ว่าไม่ทันได้ดูเกิดทันนะฮะแต่ว่ายังยังเราก็ยังเด็กๆกันอยู่นะแล้วก็ โอ้โหสามสิบหกปีแล้วเพิ่งมาหนังหนังภาคต่อนี่ถ้าพูดถึงนี่ไม่เคยเห็นหนังไหนที่รอนานขนาดนี้นะ
คุณ คือ ถ้าคนทำไม่ท้อ คนรอดูก็ไม่ทิ้ง นี่ไง นี่คือตัวเลขที่ชัดเจน เขาบอกว่ารายได้ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ นี่คือไม่เกินจริงนะ คือคนก็ยังรอติดตามกันอยู่
อืม
แล้วก็ยังมีนักแสดงใหม่ระดับแม่เหล็กที่กำลังโด่งดัง ก็คือเจนน่า
อืม
ออเทกานะคะ ที่เธอดังมาจาก ซีรีส์ Wednesday แล้วก็บรรดาหนังหวีดทั้งหลายก็คือกำลังดังเลยช่วงนี้ก็มาเป็นอีกหนึ่งแม่เหล็กในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อืม
ก็บรรดานักแสดงดังๆก็มีมากมายนะที่เห็นกันอยู่ใน การออกอากาศสดตอนนี้
ครับ
ก็เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ดูมีเสน่ห์และน่าติดตาม
เปิดตัวแรงเลยมากเลย